โอ้โหคนใกล้ชิด3คนที่รู้สเปคของคุณนิกกี้มากที่สุดในตอนนี้เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เข้าไปคัดเลือกเลยว่าคนไหนเนี่ยไม่ใช่สเปคของเขาแต่ละคนคิดว่าสเปคของนิกกี้เป็นยังไงอ่ะเมาคิดว่าสเปคของพี่เราเป็นยังไง
รู้เลยฮะนิกกี้เขาจะชอบหมวยๆออกแนวแบบจีนๆหน่อย
อ๋อเหรอ
ต้องขาวนะฮะ
ต้องขาวนะอ่ะเลโอล่ะ
นิกกี้เนี่ยเขาจะไม่ชอบผู้หญิงมีไฝที่หน้า
มีไฝที่ปากผมไม่ชอบ
ไม่เอาเลย
เพราะว่าแม่ผมมีไฝที่ปากแล้วแม่ผมพูดมากด่าผมเยอะ ผมไม่ต้องการผู้หญิงมีไฝที่ปาก
เหรอ
ใช่
อันนี้รู้
ต้องจี้ครับต้องจี้
ชัดเจนชัดเจน
นิกกี้จะชอบ
โกบอยครับ
นิกกี้จะชอบคนบางๆผิวขาวๆ
นี่เราลุยเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ตามมาตามมา
ตามพี่นุ้ยตามพี่กวางไป
ตามมา
ดีนะดีดีดีนะดีเอาดีเอาดี
ไว้ใจ
ผมมองได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้ต้องอยู่นี่
มาอยู่นี่
รอฟังอย่างเดียว
โอเคเรียบร้อย
โอเคเริ่มกันที่คุณน้ำหวานค่ะน้ำหวานทำอะไรอยู่จ๊ะ
เป็นเภสัชกรค่ะ
อ่ะได้
อย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยมันป่วยเร็วแน่นอนชีวิตมันอ่ะเขาอยากจะได้คนที่ดูแล
ไม่น่าเป็นคนปกติดีอยู่
ใช่สุขภาพเนี่ยคือใช้ร่างกายคุ้มไงนี่จะดูแลเขาได้
เพราะฉะนั้นน้ำหวานไปต่อค่ะคุณสาค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้จากบทวิเคราะห์แล้วนะอีนี้ปิดไฟไปได้เลยฮะ
พี่นุ้ยรักษาน้ำใจหน่อย
พูดอะไรประโยคนึงกับนิกกี้หน่อย
คือเกิดมาแล้วก็ผู้ชายที่แบบตรงสเปคทุกอย่างคือพี่นิกกี้ค่ะ
โอ้โห
แสดงว่าเราเป็นแฟนคลับที่ติดตามผลงานเขามาตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็เคยฝึกงานที่รายการรถโรงเรียนแล้วก็
ใช่ไหมพี่
เขาเป็นพิธีกรกับพี่เลโอ
เอาไปเลย
เด็กฝึกงานเหรอ
เก็บไว้เก็บไว้
เขาเคย
โอเคเก็บไว้
หรือยัง
เก็บให้เก็บไว้เลยโอเคโอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เขาเคย
เขาบอกเป็นแฟนคลับใช่ไหมรู้เรื่องอะไรลึกๆของนิกกี้บ้าง
คนล่าสุดแฟนเขาเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมคะอยากจะบอกเขาว่า
รู้จริง
จะบอกเขาว่าถึงหนูไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าพาเขาบินได้ I believe you can fly ค่ะ
อยากบินเลย
เก็บไว้นะเก็บไว้
สามคุณได้คุณได้โอเครอดรอดรอด
ว่าไงคะ
ถ้าขายเก่งขนาดนี้อยู่ไปก่อนก็ได้
เก็บไว้นะอุ้ยชื่อ
จริงจังโอ้โหชื่อ
จริงจังคุณจริงจังค่ะทำอะไรอยู่คะ
เรียนอยู่ค่ะชั้นปีที่4
เรียนที่ไหนฮะ
อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แต่คนนี้คือตรงๆถ้าสมมุติว่าเรื่องการศึกษาได้แต่ว่าหน้าตาเขาไม่ใช่สเปคนิกกี้อ่ะ
ยังไงอะยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณว่าไง